สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาพบกับอังกอร์อีกแล้วจ้าเมื่อนี้อังกอร์สิมารีวิวแหนมเนืองจ้าพี่น้อง แหนมเนืองอุดร นี่จ้า พอดีเมื่อนี้เข้าไปธุระก็เลยซื้อแหนมเนืองมากิน อันนี้จะเป็นชุดเล็กนะจ้าพี่น้องมันจะมีชุดเล็กแล้วก็ชุดใหญ่จ้าชุดเล็กร้อยแปดสิบชุดใหญ่สามร้อยจ้า อังกอร์กะกินบ่อยแล้วกะแซ่บดีอยู่จ้าพี่น้อง มาเบิ่งเลยจ้าว่าทางในมันสิเป็นแบบใดมันสิได้อีหยังแน่ แต่ว่าอังกอร์เคยกินหลายเทื่อแล้วจ้าก็แซ่บ แซ่บอยู่จ้า เปิดขึ้นมามันก็สิมี อ่ากระดาษ มี มีผัก มันก็สิบอกว่ามีอีหยังแน่จ้า มันก็สิมีผักกาดหอม อันนี้ก็มันสิเป็น คุณประโยชน์ของผักแต่ละชนิดเด้อจ้ะอันนี้ก็สิมี สิมีผักกาดหอมแล้วก็มี กล้วยดิบ แล้วก็มะม่วงดิบ กระเทียม แตงกวาสะระแหน่ ผักแพรวมะเฟืองแล้วก็พริกสดมีเก้าอย่างจ้าพี่น้อง สิมีอ่า เขาก็สิบอกว่าประโยชน์เนาะจ้าประโยชน์ของผักแต่ละอย่าง จ้า นี่ อันนี้ก็สิเป็นแหนมเนือง แหนมเนือง แซ่บจ้าอร่อย แกะออกมาก็สิเป็น เป็นชุด ก็จะประกอบไปด้วย ห่อดีดีจ้าพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นผักเนาะจ้านี่ จะเป็นผัก ผักสดๆอยู่จ้า มีผักแพรวผักสะระแหน่ อันนี้ผักสลัด แล้วก็ อันนี้ก็สิมีหมักแตง เป็นหมักแตง แล้วก็เป็นกล้วย หมักม่วง กระเทียมกับพริกสด อันนี้ก็สิเป็นถั่วบด ถั่วบด อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริก น้ำจิ้มจ้า อันนี้ก็จะเป็นแผ่น แผ่นแป้ง แผ่นแป้งที่เฮาไว้สำหรับห่อ ห่อแหนมเนืองกับผักเนาะจ้า อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มแหนมเนือง อ๋อ อันนี้มันจะเป็น พริก สำหรับคนมักเผ็ดก็สิเทพริกใส่ลงไปปนกันเนาะจ้าเนาะ มาเฮาไปกินกันเลยจ้า มาเด้อจ้าพี่น้องบาดนี้ กำลังเริ่มลงมือแล้วจ้า อืม มาเด้อจ้าพี่น้องมาเด้อ กินแหนมเนืองจ้า
กดติดตาม อย่าลืมกดหมากกะโลงให้แหน่เด้อจ้าเด้อ โปร่งโปร่ง
อืมเอาผักใส่ทั้งใน แล้วห้องเส้นทางน้ำมันหย่อยห้องผักหอมข้างนอก ที่ส้มๆที่ผักกาด ให้มัน ให้มาเผ็ดกับพริกใส่กระเทียมใส่ ทำหมักไงเลยบัดนี้ เขาได้บ่หน่อย <laughs> ไม่เผ็ดเนาะ
มันบ่มีผักกาดขาว เขาเอาผักสลัดแทน
มันจะออก
มาเลยจ้าพี่น้อง เบิ่งคำใหญ่ๆจ้า
น้ำมันมีเผ็ดปาก แล้วก็จะใส่ กล้วยใส่กะทิต่างๆบ่แม่นมันขาดข้าวปุ้นเนาะ แม่นบ่ อืม มันเขาลืมบ่ ปกติมันมีดิ
บ่มี
เป็นชุดน้อยเขาบ่ให้
บางชุดก็บ่มี
ชุดหน่อย ตอนนั้นเราซื้อมาชุดใหญ่ ชุดหน่อย
เขาไม่น้องก็มีชุดไง
กี่โถแปะ
ของเรา
จ้า
เอาแป้ง ร้อยสามสิบสองบาท แป้งมันชู
จ้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้อังกอร์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ้ามื้อหน้ามีคลิปดีๆอิหยังสิมาแนะนำ รีวิวอ่าหรือว่าสิเป็นคลิปอาหารก็ดีคลิปกินก็ดีคลิปท่องเที่ยวก็ดีเนาะจ้าเนาะช่วงนี้กะการท่องเที่ยวกะก็สิงดไปก่อนเนาะจ้าเนาะพี่น้องเพราะว่าไปไสบ่ได้ เนื่องจากสถานการณ์โควิดนี่ล่ะจ้าพี่น้องบ้านเฮากับโควิดหลายแล้วดูแลสุขภาพตัวเองเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า